新年快乐恭喜发财ขอให้คุณสิงห์นะคะ ตรุษจีนนี้แล้วก็วาเลนไทน์นี้นะ มั่งคั่งร่ำรวยพบแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดพลังงานนะด้าน dark ใน dark ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิด 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหา ในช่วง loop ตรุษจีนวาเลนไทน์นี้ว่า พลังงานด้าน dark ของคุณจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีสิงห์เอาใบนี้เลย ว้าว Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการหมุนกงล้อของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ กงล้อโชคชะตาคุณจะหมุนไปทางไหนนะ ชาวสิงห์ ให้ระวัง Devil นะ คุณสิงห์น่าจะรู้อยู่แหละว่า โดยเฉพาะคุณสิงห์บางคนน่าจะรู้ว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยตอนนี้เป็น Devil Devil คือยังไงก็คือเป็นแบบ ค่อนข้างจะเป็นนักรักนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงไหมมี Wheel of Fortune มี Temperance Relationship คุณน่าจะต้องมีอะไรเปลี่ยนนะคะ เช่น มีใครบางคนเปลี่ยนไปนะสามเหรียญ มีใครบางคนไม่ได้คุยคนเดียว ไม่ได้คบคนเดียวนะคะ ขยายพลังงานต่อหนึ่งไม้เท้า งานหรือการเรียนนำพาคนใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้เกิดการบริหารเสน่ห์ขึ้นนะคะ Judgment บางคนอาจจะเป็นเขาเรียกว่า เกิดจากความใกล้ชิด แต่ความใกล้ชิดนั้นไม่ได้โสดจริงนะคะ เช่นทำงานอยู่ที่ทำงานเดียวกัน แต่เขาก็มีแฟนของเขาอยู่ แต่ว่าเขาก็มาบริหารเสน่ห์กับเรา แล้วก็ทำให้เกิดปัญหานะคะ แล้วก็ยังต้องเจอกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือการเรียนก็ได้นะคะ Tower อาจจะมีการจบความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้ เพราะว่ามันมีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์ King of Cups มีใครบางคนบริหารเสน่ห์นะคะพูดไม่ตรงกับการกระทำย้อนแย้งกันนะคะ แล้วก็ คุณน่าจะรักๆเลิกๆกับคนคนนี้ on on off off มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ดูทรงแล้วก็คงจะไม่ถึงขนาด in relation นะคะ หรือถ้าในกรณีที่ in relation ก็เป็นลักษณะที่ว่า เขาเรียกว่าคาบลูกคาบดอกไม่ชัดเจนปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็ คำพูดย้อนแย้งกับการกระทำนะคะ ไม่มีสัจจะนะคะในหมู่โจร ก็ดูทรงแล้ว Devil ก็คงจะไม่มีสัจจะอยู่แล้วล่ะนะ เพราะนั้นก็ชาวสิงห์หัวใจสิงห์น่าจะไม่ไปต่อกับพลังงานนี้นะคะ นี่คือด้าน dark ที่เกิดขึ้นนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ Ten of Arrows ใบนี้พลังงานจะเท่ากับ10ดาบนะคะ เพราะนั้นก็ น่าจะมีการบล็อกหรือโดนบล็อกก็ได้นะคะ เท King of Coins เจอกันด้วยงานหรือการเรียนก็ได้ เขาเป็นคนที่ดูดีแหละนะคะ แต่ในความดูดีอาจจะไม่มีศีลเท่าไหร่ในแง่ของศีลข้อ3 6ไม้เท้า ภายในลูปกุมภานี้ คุณสิงห์อาจจะตัดสินใจที่จะจัดการกับ relationship แน่นอนนะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ หรือ จะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสนะคะ หรือเขาจะเลือกใครเราจะเลือกใครก็ได้ คือการคบซ้อนมันอาจจะหรือคุยมากกว่าหนึ่งคนอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่คุณสิงห์ดีลตัวคุณสิงห์เองอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ซะเองก็ได้ หรือมี choice มากกว่าหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับ 92,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มัสรานะคะ ขอบคุณ 10,000 คนที่ตามในเพจ แล้วก็ขอบคุณ 400 รีวิวในเพจมัสรานะคะ ขอบคุณจริงๆ เอาล่ะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ดีกว่า จักรวาลบอกให้คุณ calling your soulmate แสดงว่าจักรวาลไม่ save คนนี้แล้วล่ะนะคะ แสดงว่าจักรวาลไม่เชียร์นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ very soon คำว่า very soon อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณอาจจะจบกับคนคนนี้เร็วๆนี้แหละ หรือจะได้เจอคนใหม่เร็วๆนี้แหละ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ใช่อย่าให้มาขวางประตูนะจ๊ะ Children 1เจอคนที่เด็กกว่า หรือมีนิสัยเหมือนเด็ก 2คนที่คุณดิวอยู่คนเนี้ยเขาเป็นเด็กแล้วเขาชอบบริหารเสน่ห์นะคะ เพราะนั้นคุณสิงห์อาจจะไม่ได้จับได้ครั้งแรกนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นครั้งที่3ครั้งที่5แล้ว แล้วก็พูดว่าจะไม่ทำอีกแล้วก็ทำซ้ำๆเดิมๆผิดเรื่องเดิมๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คุณสิงห์ดิวอยู่ด้วยตอนนี้นะ เอาล่ะ ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์และชาวสองอยากรู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง เขาจะกลับมาไหมคนคนนี้เขามีเจตนาอะไรกับเรากันแน่ แล้วเขากับอีกคนนึงเนี่ยเป็นอะไรกันในด้าน dark ใน dark แม่มดบอกพลังงานด้าน dark จากรูปเท่านั้นคุณสิงห์ไม่ต้องเล่าอะไรเลย แม่มดจะเป็นคน เล่าทั้งหมดเรื่องราวของคุณสิงห์ให้คุณสิงห์ฟังเองนะคะ Inbox มาในเพจโมสราหรือ ID Line ด้านบนนี้นะ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนนะคะ อ่านสัก 5 รีวิวนะ คุณจะอยากปรึกษาแม่มดสรานะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคุณมีเพื่อนเป็นแม่มดนะ ถามครูบาอาจารย์ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ดีกว่า ด้วยไพ่แม่มดสรานะคะ ซึ่งสามารถบอกด้าน dark ได้ dark สุดนะ และเป็นสำรับที่ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆนะคะ เอาล่ะ ยังไงต่อดีครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร เขาเป็นคนดูดีอะแต่เขาเป็นคนที่มีคนของเขาอยู่แล้ว มีครอบครัวแล้วด้วยซ้ำบางคู่บางคนนะ แล้วก็เป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือหน้าที่การงานดีหัวโขนสวยแต่ไม่มีศีลนะจ๊ะ ก็ให้ระวังไว้นะคะ ระวังใจตัวเองนั่นแหละนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เอาล่ะขอให้ผ่านพ้นนะ รับทรัพย์ในตรุษจีนปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็ขอให้ได้เจอคนดีๆในวาเลนไทน์ก็แล้วกันนะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ新年快乐恭喜发财ขอให้คุณเฮงๆ ปังๆ ในปีใหม่นี้นะจ๊ะ มั่งคั่งร่ำรวยนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหา ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสด สี่ไม้เท้า ให้ระวังคนมีครอบครัวหรือคุณสิงห์นั่นแหละที่มีครอบครัวนะคะ แล้วก็อาจจะแยกกับเขาไปแล้ว The Magician ให้ระวังคนที่มีครอบครัวนะคะ เจอกันด้วยงานนะ แล้วก็เป็นคนฉลาดด้วยนะ คนคนนี้ฉลาดพูดฉลาดคิดฉลาดทำนะคะ แต่ไม่โสดนะ ให้ระวังไว้ King of Pentacles น่าจะเป็นคนนี้แหละนะคะ ที่คุณสิงห์แบบ The World มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ The World กับ Wheel of Fortune มันจะสนับสนุนพลังงานกันมากๆ 5 ถ้วย คุณสิงห์น่าจะโสดเพราะว่าเลือกที่จะหันหลังให้คนที่มีครอบครัว คนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ นี่ไง 3 ดาบ นี่ไง นี่คือด้าน dark ใน dark ของ EP นี้นะ เพราะนั้นก็ เนี่ยเขาเป็น Devil อ่ะ 3 ดาบ 3 เหรียญนะคะนำพามาด้วยงานหรือการเรียนนะ ด้วยหน้าที่อะไรบางอย่างนะคะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ทีนี้ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดดีกว่า ขอบคุณ 92,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดสรานะคะ ขอบคุณ 10,000 คนที่ตามในเพจ แล้วก็ขอบคุณ 400 รีวิวดีๆ ขมังเวทมากๆในเพจ ลองเข้าไปอ่านกันดูนะ Power มีใครบางคนมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว Queen of Coins คุณสิงห์ดูเหมือนจะไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่อยากที่จะข้องเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่า แต่คือไม่ข้องเกี่ยวด้วย relation แต่อาจจะต้องข้องเกี่ยวด้วยงานนี้ก็ต้องระวังไว้นะคะ คุณสิงห์ดูเศร้าดู hurt นะ oppression hurt ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ขัดใจ ทำสิ่งที่ใช่ในเวลาที่ถูกต้องด้วยนะคะ เอาล่ะคราวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตัดสินใจมาในแนวทางที่ถูกที่ควรนะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ดีกว่า คือแม่มดเนี่ยเปิดพลังงานเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่ต้องเปิดเยอะ มันไม่ต้องเปิดเว่นเวอร์เพราะอะไร เพราะพลังงานไม่เคยโกหกอยู่แล้ว ถ้าคุณได้มีโอกาสอ่านรีวิวแม่มดนะ คุณจะรู้ว่าทำไมรีวิวแม่มดถึงออกมาเป็นแบบนั้น ทั้ง 400 รีวิว ตอนนี้ก็คงจะเกินแล้วล่ะ เป็นเพราะว่า พลังงาน จะบอกตรงเสมอนะคะ เราไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลยเพราะว่าจะเป็นคนที่เล่าเรื่องคุณสิงห์ให้คุณสิงห์ฟังเอง Unrequited love คือเขาเป็นคนที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ มาแบบดูดีฉลาด พูดหลงคารมอะไรอย่างนี้นะ Forgive and learning ควร move on นะคะ ให้อภัยตัวเองแล้วไปต่อดีกว่า เพราะว่าคนนี้คงไม่สามารถที่จะชัดเจน แล้วก็ไม่สามารถจะมีอนาคตได้นะ กับคนคนนี้ Heart to heart conversation ก็อยู่กันด้วยเรื่องของงานก็ได้นะคะ คือมันควรจะมีการพูดคุยกันนะว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ละนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณสิงห์ไม่ happy ที่อยู่ใน relationship ที่มีทรงพลังงานแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวสองอยากรู้ว่าควรจัดการยังไงกับคนคนนี้ควรพูดไม่ควรพูดควรพูดแนวไหนแบบไหนนะคะ หรือเขามีเจตนาอะไรกับเราจริง ๆ แล้วเขากับคนคนนั้นเนี่ย มันจริงอย่างที่เขาบอกเราจริงหรือเปล่าว่าโอ้อยู่กัน เดี๋ยวกำลังจะจัดการเดี๋ยวให้รอหน่อยเนี่ยจริงไหมนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark จากรูปเท่านั้นคุณสิงห์ไม่ต้องเล่าอะไรเลยนะคะ inbox มาในเพจโมสราหรือ ID Line ด้านบนนี้นะ เอาล่ะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอก ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ด้วยไพ่แม่มดสรานะ คุณลองไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนเนาะคุณจะอาจจะอยากปรึกษาแม่มดสรานะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าตราบใดที่คุณมีเพื่อนเป็นแม่มดนะ คือมันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบรวดเร็วมากอะนะคะ ในบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งโดยที่ยังไม่มีสถานะเลยก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถจะไปต่อได้ เนื่องจากว่าไปจุกใต้ตำตอว่าเขาก็ไม่ได้มีเราคนเดียว เขาก็ไม่ได้จริงอย่างที่เขาพูดนะคะ เอาล่ะ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณสิงห์ ข้ามผ่านพ้น อุปสรรคและบททดสอบในชีวิตนี้นะคะราบรื่นลงตัวก็แล้วกัน ยังไงเราเจอกัน EP หน้านะคะ See you ชาวลัคนาราศีสิงห์บรุย